งัวท้องเก้าเดือนครับถ้ากินน่องอย่างเดียวครับพี่น้อง นุ่มบวมแล้วนะครับเหตุเกิดบ่คาดฝันพี่น้อง <laughs> เพิ่นยางไปของอยู่ทางเขากับกอกับตะปูพี่น้องนี่นม นมบาดหน่อยหนึง นะครับมื้อนี้ อ่าเปิด เอาราคาขาดทุนไหนพี่น้องเราไปเอาไปรุ่นลูกนะครับมีห้อยบาดหน่อยหนึงอยู่นมเพิ่นเมื่อกี้นี่แหละไม่ไม่สดๆนะครับแม่ท้องเก้าเดือนครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบเปิดไว้หมื่นแปดพัน เก้าร้อย ส่งฟรีให้ร้อยลูกครับเอาไปรุ่นเปิดลุบให้ นะครับ เอ่อเคยมีลูกละหนึ่งตัวนะครับตัวที่สองในท้องครับด้านหลังมันสูงร้อยต้นลูกกระทบครับสูงร้อยห้าสิบสี่ไปด้านหลังแม่ลูก เอาตัวนี้เอาร้อยเลี้ยง สิบแปดเก้าร้อย ประกันทองให้ครับประกันค่าทุกค่าทอนให้สิบห้าหมื่น อ่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเคยมีลูกละหนึ่งตัวนะครับตัวที่สองในท้อง สมบรามันสมโตมาครับ ประกันทองให้พี่น้องหันน้ำลูกปะหันน้ำมะ โอ้ยหล่าต้องไปบาดตรงไหนฮะ ไปบาดตรงไหน ฮะ <laughs> ไปบาดตรงไหนพี่น้องมึงนมมันเพราะว่าขี้ดินไอ้ใส่ให้นะครับเลือดกำลังเศร้านี่นี่ตรงตรงตรงหัวพอดีนิดนึง โอ้ยห้อยถลอกห้อยบาด อ่ะ นะเดี๋ยวก็เศร้านะครับนุ่มซีเต้านะครับนุ่มบวมแล้วครับท้องอ่าท้องเก้าเดือนทาแต่มือคลอดนะครับ สิบแปดเก้าร้อยส่งฟรีให้ร้อยโลครับเอาไปรุ่น นะครับเอาไปรุ่นเอา มาแล้วโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพราะว่ามันสิออกมาแล้วหาหนามหรือวะหาหนามมาเก็บหูดำ นะครับ ขาถกขาถอนประกันให้ วัวท้องเก้าเดือนโอ้ยบีละไอ้ตัวกบาทควันกระจับดีจับจงหลังทับนะครับ งัวบ่ส้นบ่ยังนะครับพี่น้องปึกแยกโมมาใหม่ๆนั่นล่ะเนาะ อ่ะวางกันเลิกดี นี่ครับหัวหนุ่มเห็นว่ามีห้อยถลอกห้อยบาด นี่เต้าฟังขวานี่นะครับพี่น้องนะเบิ่งทายางน้องเพิ่น สิบเก้า อันนี้ไอ้บรินั่นเด้อบริโทกเด้อเพิ่นเพิ่นซิดเพิ่นซิดขี่ออก นะครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับหนังหนาดีสดดี ว่าเป็นสาวทองแรกพุ่นละ นะครับว่าเป็นสาวทองแรก หมื่น อ่าแปดพันเก้าร้อย นะครับราคาคุยกันได้นะครับ ที่แตกเงียวเฮียแล้วพี่น้องเอาผมมาถ่ายไม่ขอบ นะครับกินหญ้าอ่อนขี่เลี้ยวเล็กน้อย อ่ะขีหูดำจมูกดำครับ ซิดเทเล็บก็ได้ไออันเนี้ย ไอขี้ขี้ไอขี้งัวมันติด โอ้เอื่อยเอื่อยเลี่ยเอาละ หมูพัน ต้นสูงร้อยห้าสิบสี่ไปด้วยครับ อ่ะเครื่องดำครับ เพศก็เริ่มบวมแล้วใกล้คลอดแล้วอีกอาทิตย์หนึ่ง นะสิคลอดโอ้ฝนตกลิ้น พิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ อย่าสนหนองหรอกเด้อสิบแปดเก้าร้อย นะครับ เอาส่งปีลอยโลเด้อนมบวมมาละ นี่เบิ่งทายางน้องเพิ่น นะครับ โอ้ยนม นี่นมบาดหน่อยนึงละ ผู้บาดยามันเกาะตรงนี้อยู่ ไอ้ตรงตรงเอียงก็เฮิน นี่พี่น้องไม่มีตะปูตรงนี้ ตะปูทางเขา เอาค่าทุกค่าทอนประกันให้สิบห้าหมื่นครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรแล้วพี่น้องเด้ออ่ะยืนงานลูกที่แล้วล่ะนุ่มบวมแล้วนะครับนุ่มไข่แล้ว เพราะว่าท้องเก้าเดือน นะครับลูกสองค่าทองสูงร้อยสี่สิบบวกลบ นะครับเครื่องโบดง่ามไปได้งอแม่นี่บามันลูกผสมตัวนี้ไปย่างไปลูกย่างไป ไปไปให้หมูเพิ่นเลี้ยให้ตัวนั้นสูงร้อยห้าสิบสี่ไปแล้ว กินนมแล้วตัวนั้น เต้านมกันแล้ว อ่ะฟันกระจับดีจับจมูกนังทับนะครับหน้าตาเพิ่น อ่ะย่างไป อีกหน่อยนึง ย่างพ้นไปเออเก่ง นั่นแหละ เอา มาถึงใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ฝนตกลิ้นครับตอนนี้ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับฝนตกลิ้น มีนุ่มไอ้ฟังขวาทั้งหนาเพิ่นละบาทไว้นึง นะครับก็เมื่อกี้แล้วไม่ไม่สดๆเลย ขายถูกๆให้ขาดทุนให้ สิบแปดเก้าร้อยเอาไปรุ่นครับผมบ่อยากรุ่นพี่น้องเอ้ย มันบ่มีคอกไว้แล้วนะครับมีคอกไปแล้ว อ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรครับ เฟซบุ๊ก กับพี่จ่าปทุมราชครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ